สวัสดีครับทุกท่านครับมาว่ากันถึงเบื้องหลังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จบลงไปในช่วงค่ำคืนวันเสาร์ตั้งแต่คู่ที่เลื่อนเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเกิดเหตุอะไรขึ้น เอ่อแน่นอนเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห ยังกูไม่กลับนะครับและเบื้องหลังความพ่ายแพ้คาบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เรามาเก็บตกกันหลากหลายประเด็นนี้สนับสนุนโดย Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ก็สรุปผลกันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับในช่วงตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงช่วง ตีสองกว่าๆนะครับ ทุ่มครึ่งนั้นเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนั้นเลื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องสาเหตุซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็พอจะทราบแต่มันมีเบื้องลึกนะครับแอสตันวิลล่าชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดชนะนิวคาสเซิล สี่สอง คริสตัลพาเลซเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อสอง แมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือสิบคนนะครับริโก้ลุยส์นั้นโดนใบเหลืองที่สองและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านสองประตูต่อสาม เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับตามข่าวเรื่องของพายุ ดาร่านะครับขึ้นฝั่งชายฝั่งตะวันตกของอังกฤษเป็นแนวเลย เมอร์ซี่ไซด์นี่ก็ได้รับผลกระทบ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีเหลืองส่วนพื้นที่เวลส์สีแดงค่อนข้างหนักพายุลมแรง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ฝนตกหนักด้วยคือการประชุมของสี่ฝ่ายนะทั้งเจ้าหน้าที่เอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลสภาเมืองเมอร์สภาเมืองลิเวอร์พูล ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ และก็รวมทั้ง หนึ่งหน่วยงานที่เมืองไทย ไม่แน่ใจนะครับผมคิดว่าไม่มีก็คือ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยของสนามกีฬานะครับเขาใช้ตัวย่อว่า เอส เอ จี อืมเป็น Safety นะ A ก็ Advisory G ก็คือ Ground นะครับก็ หน่วยงานนี้แหละเป็นหน่วยงานที่บอกว่าต้องเลื่อน ก็ทำให้อีกสามฝ่ายก็ต้องยอมรับเพราะว่าสวัสดิภาพความปลอดภัยของประชาชนแฟนบอลการใช้รถใช้ถนนนะครับถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเรื่องใหญ่เพราะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่เขาทำงานเป็นระบบนะครับไม่มีใครมาสั่งให้จอห์นเฮนรี่หรือฟาฮัดโมชิรีของเอเวอร์ตันมาสั่งอยากเล่นต้องเล่นไม่ได้ ความปลอดภัยของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นเกมนี้เลื่อนก็คาดว่าจะนำไป ที่ผมเช็คมาล่าสุดนั้นน่าจะประมาณเดือนมกราคมนะก็รอดูแล้วกันเพราะมกราธันวาคมไม่น่าจะมีโปรแกรมที่จะว่างนะครับอ่ะเรื่องของลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเลื่อน ผลดีผลเสียเป็นอย่างไรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผลดีเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คือตอนนี้ทุกคนมองว่านักเตะได้เจ็บพักพักไปหนึ่งวีคหนึ่งสัปดาห์นะครับ อันนั้นก็ถูกนะครับ แต่ว่าโปรแกรมมันก็จะไปอัดแน่นถูกไหมฮะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งในอนาคต แต่ผลดีก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคู่แข่งฉวยโอกาสไม่ได้ ในจังหวะที่ตัวเองไม่ได้ลงสนามอาแมนซิตี้เนี่ยหายไปสองคะแนนแล้ว คืนนี้รอดูว่าเชลซีกับอาร์เซนอลจะฉวยโอกาสชนะคู่แข่งได้หรือไม่ ถ้าชนะ จะลดช่องว่างเหลือสี่คะแนน กดดันได้เหมือนกัน นะครับ นั่นก็คือผลไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะช่องว่างมันมันโดนลดโดยที่ตัวเองไม่ได้ลงสนามนะ ก็ต้องดูมันมันเป็นผลก่อนและหลังนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งโอ้โหน่าตกใจครับ อันโตนิโอศูนย์หน้าทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมยังไม่มีโปรแกรมนะครับ จะแข่งวันจันทร์ ซิ่งเฟอร์รารี่ชนยับเลย นะครับ ล่าสุดสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แถลงการว่าอยู่ในการที่เขาเรียกว่า stable ก็คือ ยัง ปลอดภัยแล้ว แต่ก็ยังทรงตัวอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ ขอให้หายเร็วๆนะครับ อ่ะมาว่ากันที่เบื้องหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านต่อฟอเรสต์สองต่อสามเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนแข่งเนี่ยก็มีการไว้อาลัยให้กับ บุคลากรที่ทรงคุณค่าเขาบอกว่าเป็นตำนานของแมนยูก็คือคุณเคทฟิปส์นะครับ ซึ่งเป็นพนักงานที่เรียกว่า เป็น general ทำอยู่ทุกอย่างไม่ใช่ general base นะทำทุกอย่างจนกระทั่งจบที่ receptionist ก็คือพนักงานต้อนรับของสโมสร อยู่กับทีมมาตั้งแต่ยุค หกสิบ ตอนปลาย อยู่มาตั้งแต่ยุคเซอร์แมตต์บัสบี้ จอร์จเบสเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตัน เดนิสลอมาถึงเซอร์เล็กเฟอร์สัน ตำนานทุกคนนักเตะโค้ช เธอนะครับ เรียกว่าคุณคุณยายเคทฟิปส์เนี่ยเจอมาหมดนะครับจนกระทั่งมาล่าสุดได้สัมผัสมือเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับก่อนที่จะสิ้นลมไปนะครับในวัย แปดสิบ เศษนี่คือบุคลากรที่ทรงค่าแล้วก็ทางแมนยูเนี่ยเขา มีทั้งสกู๊ปมีทั้ง ก่อนการแข่งขันจะเริ่มเนี่ยก็มีการไว้อาลัยให้ทุกคนได้ตระหนักถึงนี่คือคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งสโมสรก็ เรียกว่ายกย่องในคุณค่า เป็นฟันเฟือง หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นตัวเล็กๆ แต่ก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญอยู่กับความสำเร็จของแมนยูอยู่กับความล้มเหลวของแมนยู มาทุกยุคทุกสมัย มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ครบในตัวของคุณเคทฟิปส์ครับ ก็ขอให้ May you rest in peace นะครับ มาว่ากันที่แท็กติกทั้งสองทีมก่อนนะครับ แมนยูมีการปรับเปลี่ยนน่าสนใจนะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะ ผมว่าบางที คืออย่าเพิ่งไปมองว่าเขาจะเอาคนนู้นคนนี้เล่นตัวจริงตัวหลัก ผมว่าตอนนี้บูบูรูเบนอโมริมเนี่ย พยายามทดลองหลายๆหลายๆอย่างกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของเขาเนี่ยวันนี้โอนาน่าแล้วดูครับโยโรได้โอกาสลงเล่น หลังจากที่ผ่านการทดสอบความฟิตแล้วก็ซ้อมมาหลายหลายครั้งและเป็นหลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็ลงมาเล่นกับเดลิกและมาร์ติเนสทำให้มัสราอุยเนี่ยไม่มีที่ว่างนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีแฟนๆแมนยูบอกอุ้ยทำไมไม่เอาลง แต่ผมว่า ก็อโมริมเขา เข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็ต้องใช้นักเตะครบแหละอ่าดิอาโลกลับมาเล่นวิงแบ็กขวานะครับคอบบี้เมนูกับอูกาเต้ได้โอกาสลงคู่กันเดียโก้ดาโลไปอยู่ทางซ้ายนะครับบูโน่กับกานาโชเล่นเป็นเบอร์สิบคู่และฮอยลุนส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ของนูโน่เอสปิริโตซานโตโอ้นี่เป็นโค้ชโปรตุเกสมาเจอกันนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเซลส์ผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์เป็นมิเลนโควิชกับมูรินโญ่ส่วนแบ็กซ้ายเป็นเด็กเก่าหงแดงครับเนโกวิลเลียมส์และไอน่าแบ็กขวาอันเดอร์สันกับเยสนะครับกัปตันเล่นมิดฟิลด์คู่กลาง โชต้าซิวาครับปีกขวามอร์แกนกิฟไว้เป็นเบอร์สิบอาซันโอดอยเป็นปีกซ้ายแล้วก็คริสวูดกลับมาลงเล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามคือว่าทำไมแมนยูแพ้ โดนยิงสามลูกอันนี้ชัดเจนที่สุดการโดนยิงสามลูกก็คือการเสียประตูถูกไหมครับ การเสียประตูก็คือการป้องกัน ยังไงเก้าสิบเอ็ดวินาทีจากลูกเตะมุมของแอนเดอร์สันนะครับมีภาพกราฟิกขอบคุณจาก Two Visions ด้วยนะครับให้เห็นว่าก่อนที่แอนเดอร์สันจะเตะมุมเนี่ย ในเก้าสิบเอ็ดวินาทีเพิ่งเขี่ยบอลไม่นานเอง มาร์ติเนสนะครับกับคาบี้เมนูเนี่ยเขาประกบเมนูก็ประกบ ลันเยสส่วนมาร์ติเนสเนี่ยประกบทางด้าน มิเลนโควิชซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็ก ปรากฏว่าพอหยอดมาเสาแรก มิเลนโควิชโฉบมาโหม่งเต็มๆเลย เอ่อมาร์ติเนสขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ถึงนะครับขึ้นไม่ถึงก็เสียประตูนี่คือจากลูกตั้งเตะ เอาละ แม้ว่าจะได้ประตูตีคืนนะครับจากการทำที่สวยงามนะครับซึ่งมีกราฟิกให้เห็นว่าการเล่น play นี้เป็นสิ่งที่แฟนแมนยูอยากเห็นเดลิกเอ่อบรูโน่อูกาเต้อูกาเต้ทะลุไฟฝายกานาโชหลุดเข้าไปยิงอ่าฮอยลุนตามไปซ้ำอ่ะหนึ่งเท่านาทีที่สิบแปด แมนยูดีกว่าเยอะครับครึ่งแรกบอกเลยเลย ค่า เอ็กซ์ จี ที่โอกาสจะได้ลุ้นประตูเนี่ยไปถึงห้านะครับขณะที่ Forest เองเนี่ย มีแค่หนึ่ง นะครับ หนึ่งครั้งที่เรียกว่าเป็นค่า เอ็กซ์ จี คือแมนยูทำได้ดีนะครับทำได้ดีเพียงแต่ว่าตอนจะเข้าแดนสามจังหวะสุดท้ายจบมันเฉียดไปเฉียดมามันไม่ได้สักทีมันก็เลยจบครึ่งแรกที่ หนึ่งหนึ่ง คราวนี้เราก็มาตั้งคำถามเรื่องการป้องกันของแมนยูอีกครั้งหนึ่ง สองนาทีของครึ่งหลังเขี่ยบอลมาเสียประตูง่ายๆเลยครับเป็นจังหวะบิวอัพเกม เป็นจังหวะบิวอัพเกมจาก หน้าเขตโทษตัวเองมาแล้วบรูโน่ดันไปไปดีดบอล ไม่ตรงเพื่อนคือเล่นยากอ่ะผมว่านะเล่นยากไปหน่อยครับจังหวะที่ฟอเรสต์เขากำลัง press พอดีก็เลยเสียบอลให้ฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยก็เนี่ยบอลมันเสียบอลมันเปลี่ยน transition ตรงนั้นหน้าเขตโทษแมนยูนะครับแล้วที่พลาดกว่าคือโอนาน่าครับเมื่อมอร์แกนกิฟไว้สับไกลลูกนี้ยิงไซก้อยครับ ลูกมันส่ายแล้วแก เหมือนแกล้มผวาไปก่อนมันเลยเสียจังหวะอะไรทำนองนั้น มันเข้าง่ายไปหน่อยนะผมว่าโอนาน่าก็ต้องโดนด่านะอันนี้จริงๆอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลก็แล้วกันจากบรูโน่มาและลูกสามเป็นลูก crossing มอร์แกนกิฟไว้ แล้วก็รู้อยู่ว่าคริสวูดเนี่ย สูงแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศดี นะครับ มอร์แกนกิฟไว้เลือก cross ไปที่เสาสองลึกไปโยโรก็ไม่ทันแหละคริสวูดก็ขึ้นโขกย้อนมาที่เสาแรกถูกแล้วโอนาน่านั้นก็เทไปที่คริสวูดแล้วมันมันมาก็อ้าวลูกมันตกพื้นเอากระดอนเข้ามาร์ติเนสก็ตกใจตกใจกันหมด สามลูกดีว่าบรูโน่เนี่ยยิงคืนมาปัญหาของแมนยูตอนนี้นะครับ นอกจากหนึ่งอโมริมก็พยายามจะหาสิบเอ็ดคนแรกกับระบบ สาม สี่ สาม ของเขาให้ได้ ก็ถามว่าลงยังได้ไหมผมว่าได้เป็นได้เป็นบางคนเอางี้ดีกว่า อามัดดิยาโลได้เซนเตอร์สามคนเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคลงที่มาซาลุย <coughs> ขอไปครับเดลิกนะแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยสามคนเนี่ยอาจจะเป็นพื้นได้มิดฟิลด์คู่กลางก็ยังต้องดูต่อว่าอูกาเต้กับคอบี้เมนูจะต้องเล่นให้มันต่อเนื่องกว่านี้อ่ะ วิงแบ็กซ้ายมีปัญหา สลับมาเล่นหลายคน เบอร์สิบบูโน่บูโน่เป็นหัวใจแต่ในขณะเดียวกันก็ก็พลาดเยอะในครึ่งหลัง ใช้แรงเยอะเหมือนกันศูนย์หน้าฮอยลุนก็ทำหน้าที่ยิงแต่ โครงยังไม่มีอ่ะ โครงสิบเอ็ดคนแรกยังไม่ครบไม่มีอ่ะแล้วการเล่น อันนี้เป็นนัดที่ห้าของรูเบน อโมริมเพราะฉะนั้นเนี่ย ความต่อเนื่องความคุ้นเคยในเรื่องของระบบการเล่นนะครับมันก็อาจจะต้องปรับและอย่างคือรูเบน อโมริมก็ยัง ต้องหยอดคนนู้นหยอดคนนี้ที่เขาอยากจะเห็นฟอร์มว่าเล่นในระบบเขาให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีความหวังหรือตั้งเป้าหมายอะไรไว้ set zero เนี่ยผมว่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลย แต่ถ้าคิดเรื่องนั้นเรื่องผลการแข่งขันกลัวโดน ทีมร่วมลีกล้ออ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้ามองไปที่ set zero เนี่ยผมว่า พอการลองนักเตะ สิบเอ็ดคนแรกเนี่ยลองหลายๆตำแหน่งเนี่ย มันก็ไม่นิ่งแน่นอนนี่มันไม่นิ่งอยู่แล้วมันก็ยากการป้องกันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่อโมริมต้องทำนะ ห้านัดเสียไปแปดลูก นัดนี้เสียสาม แล้วเสียลูกตั้งเตะเนี่ยลูกเตะมุมเนี่ยสองนัดติดแล้วนะโดนอาร์เซนอลไปสองใช่ไหมแล้วมาโดนฟอเรสต์อีกแสดงว่านี่มีปัญหาที่ต้องแก้โดยด่วนอันนี้ต้องเอาให้ได้ คือถ้าป้องกันได้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานทำให้เกมรุกมันเดินเดินได้ด้วยนะครับก็ก็เลยคิดว่า ยังมีอะไรที่ต้องทำแล้วก็ หลายจุดหลายอย่างผมก็เข้าใจการทำงานของรูเบน อโมริมก็เลยไม่ไม่อยากจะวิจารณ์แต่แค่มองปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าแน่นอนการเข้ามาทำงานในระหว่างฤดูกาลระบบใหม่ตัวผู้เล่นใหม่แล้วสิบเอ็ดคนแรกยังไม่ได้ ตอนนี้ใช้ตั้งแต่ยี่สิบคนให้มันครบแล้วก็ดูว่าใครลงล็อกตำแหน่งไหนซึ่งผมว่าประมาณตอนนี้ได้แล้วห้าคนเอางี้ดีกว่าห้า ห้าคน นะที่ผมเอ่ยชื่อมาก็หลังสาม อามัดดิยาโลคนหนึ่งอาบูโน่อ่ะห้าและนอกนั้น อุกเต้กับคอบบี้เมนูทุกคู่นี้จะต้องเล่นด้วยกันบ่อยๆจะต้องเล่นด้วยกันบ่อยๆมันถึงจะอยู่ตัวมันถึงจะลงล็อก ลงล็อกในทีมรวมทั้งวิงแบ็กซ้ายคือใคร นะครับที่จะเป็นตัวหลักเบอร์สิบที่จะเล่นคู่กับบรูโน่ถ้าในรูปแบบนี้เพราะถ้าเขาไม่เล่นแบบ สาม สี่ สามคือมีปีกอันนี้คือ สาม สี่ สอง หนึ่งถูกไหมฮะแล้วศูนย์หน้าอ่ะศูนย์หน้าตอนนี้ฮอยลุนก็พอจะมีผลงานนะก็ต้องรอดูกันต่อไปดูความก้าวหน้าอย่าเพิ่งไปอารมณ์เสียกับผลที่มันคาบ้านนะอันนี้ก็ฝากแฟนผีไว้ด้วยผมก็ มองในเรื่องนี้อย่างเป็นกลางนะครับ มองในจุดที่มันเกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับรูเบน อโมริมแน่นอนอ่าทีนี้สรุปตารางคะแนนนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขึ้นที่ห้าเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห แม่เหลือเชื่อจริงๆ ก็ก็เรียกว่าฟอเรสต์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมชนะสาม แพ้สาม ล่าสุดก็คือยี่สิบห้าคะแนนนะ ส่วนแมนยูไม่ต้องมาสนใจอันดับนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันคือการสร้างทีมใหม่นะครับคุณผู้ชม ส่วนโปรแกรมในวันนี้เอาละครับ ก็จะมีด้วยกันเอ่อสี่คู่นะครับช่วงสามทุ่มจะเป็นฟูลแลมอาร์เซนอลอิปสวิชทาวน์เอฟบอร์นมัธเลสเตอร์กับไบรตันแล้วก็คู่ดึกนะครับเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเชลซีเป็นดาร์บี้แมตช์ที่แม่สถานการณ์ของสเปอร์เนี่ยลำบากขณะที่เชลซีก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นก็มีโอกาสที่เชลซีกับอาร์เซนอลจะลดช่องว่างให้เหลือสี่ แต่ถ้าฉวยโอกาสไม่ได้ เท่ากับว่าโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลเลื่อนเมื่อวานนะครับ มันเป็นใจกับหงแดงเลยนะครับที่จะ มีความกดดันน้อยกว่าปกติก็อย่าลืมติดตามชมเบื้องหลัง ผมจะนำมาฝากในวันพรุ่งนี้และเชียร์ทีมชาติไทยในบอลโลกของชาวอาเซียนครับดูโปรแกรมกันสักนิดหนึ่ง ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงแข่งขันกับ ติมอร์เลสเตที่เวียดนามก็เวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็มีเจอกับมาเลเซียสิบสี่เจอกับสิงคโปร์สิบเจ็ดแล้วก็เจอกัมพูชายี่สิบ ชมได้ทางไทยรัฐทีวีนะช่องสามสิบสองและ บี จี Sport YouTube จึงจะถ่ายทอดสดให้ชมชอบแบบไหนก็ดูทางนั้นนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ